เรียบร้อยครับ แต้มที่ เก้าสิบสี่ครับ ร้อยครับ จัดหนักจัดเต็มครับมาสเตอร์ครับกำลังฮอตครับช่วงนี้ครับ ติดนิ้วซะด้วย สุดยอดครับแต้มสองครับครับ ไปครับอันมันครับ จวดจวด แต้มที่เก้าสิบสี่ครับมาสเตอร์ครับ ครับ ตามด้วยครับผมสุดยอดครับ